ย่าแล้วก็ย่าอ่อนแล้วก็คุณชายเทวพันธ์มีความเห็นพร้องต้องกันว่ามอมล้วงกระถินเหมาะที่จะเป็นคู่มั่นคู่หมายกับชายรุดเราจะไปเซอร์ไพรส์รพี่ชายทัศน์ที่สถานทูตท,ที่กรุงเบอร์เลยเพื่อสวิตดินแดนแห่งสวรรค์ของพวกเราสามคนพี่ชายต่อจากนี้หญิงขอให้ได้พบใครสักคนที่เป็นความรักที่แท้จริงของหญิงสักทีเถิด ผมหม่อมราชวงศ์ปวรุจุธาเทพครับเธอจะรังเกียจไหมถ้าไดเดินทางมาด้วยกันเธอเป็นคนปล่อยดอกยางใช่ไหมอย่ามากล่าวหาใช่นะม จะได้กลับมาจมซ้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่เช่นหม่ที่ได้ว่าความรักค่ะนี่คือหมเจ้าอิงวันณสารุนรัตคู่มั่นของฉันเฮ้ยชนชั้นมันไม่สำคัญอะไรทั้งนั้นอยู่กับเธอฉันต้องการเป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งที่รักผู้หญิงคนหนึ่งอย่างสุดหัวใจแล้วก็จะดูแลหล่อนไปตลอดชั่วชีวิต 大。